ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปรารถนาอินทรำพันธ์ค่ะ
ปรารถนาปัญหาคืออะไรจ๊ะ
คือตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุมาเจ้าค่ะหลวงพ่อ แล้วก็เคยตายไป3 วัน แล้วหลังจากที่กลับมาเนี่ย คือเนี่ยมองภาพมันจะไม่โฟกัส แล้วหัวเนี่ยเหมือนกับคนถูก เหมือนกับไปกระแทกอะไรมาแรงๆ มันจะเบลอตลอด แล้วซึ่งไปโรงพยาบาลมาก็ตรวจหมดทุกอย่างแล้ว
มึนงงตลอดเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนอุบัติเหตุเกิดมากี่ปีแล้ว
ปี55 10 ตั้งแต่ปี55เจ้าค่ะ11 ปีนี้เจ้าค่ะ
11 ปีมาแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อุบัติเหตุ รถชนกัน
ไม่ใช่ค่ะ คือว่าไปปฏิบัติธรรม แล้วก็ออกมา คือว่าตอนที่จะออกมา แล้วก็โทรหาแม่บอกว่าแม่เดี๋ยวจะเข้าไปถวายสังฆทานให้แม่โมทนานะ เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้ว แล้วก็พอออกเลยจากสถานที่ปฏิบัติมาเจ้าค่ะ ได้สัก ประมาณ500 เมตรได้ค่ะ มันเป็นเลนสวนนะเจ้าค่ะ แล้วก็รถน่ะ คือตอนนั้นน่ะ รถน่ะเขาแข่งกันมา แล้วเราหลบเขา แล้วไม่รู้ว่าเขามาโดนกระแทกอีท่าไหน แล้วรถน่ะเสียบเข้าไปกับต้นไม้อะเจ้าค่ะ แล้ว
รถเขาเสียบหรือ
รถหนูเนี่ยเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าโดนไหน ไม่ใช่ค่ะ รถยนต์ค่ะ รถเก๋งอะเจ้าค่ะ
ซึ่งไม่มีใครชนเราเลย
ไม่ เขาตอนที่ความรู้สึกของหนูตอนนั้นน่ะว่าเขาแซงกันเขาแล้วหนูอะหนูเป็นคนขับมาแล้วเขามีปัญหากันมา
ตอนนั้นเธอก็อยู่ในรถด้วย
แล้วหนูก็หลบเข้าซ้ายคือให้เขาไปซะ แต่ทีนี้เหมือนกับว่าเขาไปอย่างนี้แล้วก็ มีสวนมา แล้วน่าจะไม่ถ้าเขาไปถึงนี้เขาก็ประสานงากัน หนูก็เลยหลบลงซ้าย แต่เขาคงจะเบี่ยงมาไม่พ้นหรือยังไงก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ แล้วตอนนั้นก็คือดับไปเลย จอดับไปเลยค่ะ
เดี๋ยวตายไปแล้วตอนนั้น
เจ้าค่ะ ตอนนั้นนะคะ
หมอบอกตายแล้ว3 วัน
ที่ ลูกชายมาเจอตอนที่เขาออกข่าวอะค่ะ แล้วก็ไปเห็น แล้วเพื่อนของลูกชายคนเล็กเขาบอกว่า มาดูซินามสกุลเดียวกัน เป็นญาติหรือเปล่า เพราะว่าทางโรงพยาบาลติดต่อใครไม่ได้เลยค่ะ แต่คือว่าเขาจะเอาเครื่องหายใจออก คือเหมือนกับว่ามันเริ่มจะ ลมหายใจเนี่ยมันเริ่มจะหมดไปเรื่อยๆ เขาใช้เครื่องกระตุ้นอยู่อะเจ้าค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ แล้วพอดีว่าลูกชายเห็นแล้วลูกชายรีบมาตอนนั้นเลยเจ้าค่ะ มาติดต่อกับที่โรงพยาบาล เขาก็พยายามที่ว่าจะเอา ไอ้เครื่องออกแล้ว แล้วเผอิญว่าลูกชายมาเจ้าค่ะ
อืม อุบัติเหตุทำให้สุขภาพไม่ดีเลยตั้งแต่นั้นมา11ปีมาแล้วปี55จนถึงปี
ใช่เจ้าค่ะแล้วจนถึงปี5ปีนี้ก็11ปีแล้วค่ะแล้วพอตั้งตรงนั้นมาทำอะไรก็ลงทุนอะไรก็เจ๊งทำแบบมีเงินเท่าไรก็ไม่เหลือไม่ คือมีแต่จะหมดไปกับพวกรอบข้างพี่น้องทั้งนั้นเลยอะค่ะ
สรุปแล้วอันที่หนึ่งคือสุขภาพเนี่ยไม่ดีจากอุบัติเหตุ ก็ยังค้างคาอยู่อันที่สองการงานการเงินมีปัญหาติดขัด
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ ด้วย ความทุกข์ทรมานที่มีอยู่ จะถามว่าเกิดจากอะไรจะแก้ไขอย่างไรใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาเป็นกรรมอะไรเธอไม่มีเรื่องเด็กใช่ไหม
ไม่น่ามีนะเจ้าคะ
คิดว่าไม่มีเรื่องเด็กแล้วมันเป็นกรรมอะไรท่านเทวดา
ค่ะ
กรรมหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เลยหรอกหนาแต่ข้าเห็นอย่างนี้คราตามที่หนาได้ยินมานั่นแล แล้วมองดูท่านเอ๋ยว่าเรื่องอะไรเลยนั่นหนอจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้พอนั้นนั่นหนอข้าขอถามก่อนนั่นแล
เชิญท่านเทวดาถาม
นางเอ๋ยเจ้าเคยปฏิบัติ เคยตั้งใจปฏิบัติใช่ไหมหนา
ใช่เจ้าค่ะ
เคยร่ำเรียนศึกษาวิชาคา เคยศึกษาธรรมะหนาใช่ไหมแล
ใช่เจ้าค่ะ
ศึกษาหาธรรมะนั่นเอ่ยเพื่อใจเอ่ยหรืออะไรกันเล่าหนอ
ศึกษาธรรมะเพื่ออะไร
เพื่อให้ดับพ้นซึ่งกิเลสแล้วก็วัฏสงสารค่ะ
นี่ไงท่านเอ๋ยก็เห็นเลยชัดเจนแล้วสินะทำไมเจ้าจึงตายแล้วเกิดครานี่แหละนะให้เห็นสัจธรรมทำไมหนอการงานเงินเคืองจึงติดขัดเพราะให้เจ้าคิดด้วยใจปัญญาหนอว่าของอะไรไม่เที่ยงพอเงินทองหนอไม่สำคัญอันนั่นแลแล้วทำไมร่างกายนั้นจึงสิ้นซากจึงไม่สงบทางนั่นแหละหนอถ้าเจ้าตั้งใจปฏิบัติพอคงรู้หนอเพราะอะไรใช่ไหมเอ่ย
เธอก็ควรจะไปบวชแล้วนี่
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพื่อจะมาตลอน
ท่านพูดก่อนข้าเลยนะ
คือ
เพื่อมาตลอนอะไร
แต่เคยแบบลั่นวาจาไว้ว่า เออบวชชีก็แค่ศีล8แค่โกนหัวแล้วก็ใส่แค่ชุด แต่ถ้าบวชก็ อยากคือว่าถ้าบวชก็อยากคือทำไมไม่เกิดเป็นชายได้บวชเป็นพระเพราะว่า227ข้อเนี่ยอยู่ใน อันนั้นคือ
ไปถือศีลแปดอย่างเดียวตลอดชีวิตนี่แหละจบ เพื่อไปบวชเป็นพระก็ไม่ใช่ว่าจะ
ไม่ตอนนั้นความคิดแบบ
ศีลบุญ
ซึ่งเราไปเห็น มาแล้วเรา
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะเจ้าค่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนความคิดได้แล้วเพราะว่า
เจ้าค่ะ
ถึงจะบวชเป็นพระถ้าไม่รักษาศีลมันก็ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกจะไปอยู่ในเครื่องแบบไปประกาศตัวว่าข้าพเจ้าจะเป็นสงฆ์แล้ว แต่ใช้ชีวิตจริงไม่ได้เป็นสงฆ์ไม่ได้เป็นพระ มันจะมีประโยชน์อะไร
แต่ยังไม่ได้ประกาศนะเจ้าค่ะแค่คิดว่าคิดในใจอะเจ้าค่ะ
เอาเป็นว่าณเวลาเนี่ยสัจธรรมก็บังเกิดขึ้นแล้ว เธอไปตลอนอะไรอีกในเมื่อเจ็บป่วยด้วยแล้วก็ <coughs> ไม่มีกระตังแล้วก็ แยกย้ายกันเข้าวัดไปก็หมดเรื่อง
คือมันยังมีหน้าที่ภาระที่ต้องดูแม่ค่ะแม่ก็ป่วยแล้วก็พ่อก็คือเดินซึ่งไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่เขาดูแลมาตั้งแต่เล็กอะค่ะต้องดูแลอะค่ะ
ท่านเทวดาเขาก็คงมี ภาระหน้าที่ที่ต้องดูแล คนเกี่ยวข้องอยู่เลยไปบวชไม่ได้
ภาระหน้าที่ใช่ไหมท่านเป็นของใหม่เพิ่งเกิดกันนั่นแหละนะ
ใช่แล้ว
แต่เจ้าเคยตั้งจิตอธิษฐานมา นั่นแหละนะเลือกเอาเองข้าบอกได้แค่นี้เอ่ย
ก็เป็นนั้นว่า อดีตที่ตั้งมานี้อาจจะไม่ใช่ชาตินี้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหลายชาติเลยนั่นแหละนะ เคยอายไว้ล่ะค่ะ เกิดชาติใดหนาขอให้ข้าบรรลุธรรมแล
ใช่
ก็ถ้าอธิษฐานแรงก็เจอแรงตามนี้
ใช่ เจ้าค่ะ <chuckles>
แล้วนอกจากเธอถ้าเธอตายไปเขาจะอยู่กันยังไง
ก็ ตอนเคยคิดนะเจ้าคะว่า เวลาจะนอนเนี่ยตอนเนี้ยเราตายแล้ว
ไม่ตอนนี้ภาระของเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอต้องดูแลถ้าเธอตายไปเขาจะอยู่ยังไงเขาอยู่ได้เปล่า
ใช่เจ้าค่ะ ก็ต้องปล่อยไปตามวาระอะค่ะ
เขาก็ต้องหาทางดูแลเขาเองอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ <chuckles>
ท่านเทวดาก็เตือนมาแค่นี้เธอตั้งสัจจะไหมงั้นเดี๋ยวเธอจะเจอปัญหาหนักแล้วเธอก็ไม่ต้องไปหาทางแก้ไขหรอกเพราะมันแก้ไม่ได้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เขาเตือนเลยแล้วสินะ ตายไป3 วันแล้วค่ะ ต่อไปนะอาจจะ
ตายแล้วตายเลย
อืม
พิจารณาเอาเองท่านเอ๋ย บอกได้เลยขนาดนี้แล้วนะ ปฏิบัติมาก็มากมายค่ะ ใช่แต่ว่านั่งหลับตาเฉยๆเอ๋ย
คิดเองเออเองตามนี้ ก็ พยายามไปแบ่งจัดสรรหน้าที่ให้คนอื่นเข้าไปดูแลตัวเองก็เข้าวัดไปตามนี้
เจ้าค่ะ คือใช่เจ้าค่ะกำลังคือ ตลอดอะจิตคิดอย่างนั้นตลอดว่า
อย่าคิดคิดแล้วไปทำไม่คิดแล้วมาพูดอะไร
คือ กำลังทำอยู่อะเจ้าค่ะว่าอยากคือพูด
ทำแล้วต้องวางด้วยเอ๋ยไม่ใช่แค่ว่าทำเลยนั่นแหละนะ
เจ้าใช่เจ้าค่ะ
ทำแล้วไม่วางก็ไม่จบครับ
คือ
ไม่จะไปห่วงอะไรอีกทำแล้วก็ตัวใครตัวมันใครเป็นใครตายก็ไม่เกี่ยวกันแล้วพระพุทธเจ้าเขาทิ้งลูกทิ้งเมียเข้าไป
ใช่เจ้าค่ะก็เนี่ยแหละค่ะฟังจากดูพระพุทธเจ้าเนี่ยเจ้าค่ะ
อ้าวคำถามของเธอไม่มีอะไรคือหมดชีวิตไปแล้วเขาให้ฟื้นขึ้นมาเพื่อจะบำเพ็ญเพียรเธอจะมาหาทางแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วตามนี้
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่าตอนที่ไปกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เรื่องอื่นไม่ต้องพูด
ค่ะ
พูดเรื่องว่าเธอมันไม่มีทางไปแล้วนอกจากทางปฏิบัติอย่างเดียว เพราะนั้นเธอไม่ต้องไปหาวิธีแก้ไขอะไรหรอก
ตอน
เงินทองเขาก็ไม่ให้เธอ ความสุขความสบายเขาไม่ให้เธอให้เธอบวชอย่างเดียว แค่นี้เพราะว่าเธอไปตั้งจิตอธิษฐานจะไปพระนิพพานจะ พ้นทุกข์ไม่เกิดแล้วไง แล้วเธอจะมาถามอะไรอีกอ่ะ
เจ้าค่ะ
เธอก็รู้ตัวใช่ไหม
รู้เจ้าค่ะ
อ๋อรู้ตัวก็ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชัดเจนดีเลยแล้วแหละนะถ้าทำตามนี้แหละคราก็ได้อย่างใจหนาแหละท่านแล
ก็พระนิพพานก็พระนิพพานไปก็จบหมดเรื่อง
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ต้องทุกข์ใจเลยนั่นแหละหนอ
พระนิพพานก็ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องเอาเงินเงินก็ช่างมันไป มันก็ไม่ของเรา
นิพพานไม่ได้แบกเงินไปนะท่านเอ๋ย
ไม่ต้องใช้เงิน
ไม่ได้แบกพ่อแม่ไปด้วยนะนิพพานไม่มีอะไรครา
ตามนี้ ธรรมะสูงสุดตามนี้ปล่อยวาง
เจ้าค่ะ
มุ่งหน้าเข้าบำเพ็ญเพียร
เจ้าค่ะ
จบ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปทำอีกเหมือนเดิม
ตัวใครตัวมันท่านเอ๋ย
ไปได้